ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ไปดูเรื่องของกินบุฟเฟ่ในรถหน่อยที่ฮือฮานะคะ สองสามวันที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่าพนักงานมาเสิร์ฟบุฟเฟ่ซูชิให้กินที่รถ ก็ในเมื่อกินในร้านอาหารไม่ได้ก็กินที่รถ แต่ว่าล่าสุดทางด้านของท่านผู้ว่าเชียงใหม่ก็สั่งห้ามแล้วนะคะ ถือว่าสร้างความฮือฮาได้ประมาณสักสองวันค่ะ กับมิติใหม่ของการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ในรถ แต่ล่าสุดนะคะ ทางร้านไดโซซูชิร้านอาหารเจ้าของไอเดียสุดล้ำในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็ตัดสินใจยุติการให้บริการบุฟเฟ่แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพราะว่าทางด้านของท่านผู้ว่าเชียงใหม่นะคะ คุณเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์มีคำสั่งด่วนออกมาเลยว่าการทำแบบนี้เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะเอ่อคือจะไปขายในยานพาหนะในที่จอดรถก็ยังเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดอยู่ดี ก็อยากให้ร้านอาหารปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วย ล่าสุดเจ้าของร้านค่ะ คือคุณนิรุตแก้วคำฟู ก็บอกนะคะว่าน้อมรับแล้วก็ยุติการให้บริการในรูปแบบเสิร์ฟเมนูอาหารถึงรถหรือว่า drive in buffet ตั้งแต่วันนี้ ก็เลยปรับรูปแบบใหม่ค่ะ drive in buffet ไม่ได้ก็ทำแบบ
ครับ
drive thru
ครับ
ก็ยังใช้ลานจอดรถเหมือนเดิม เป็นจุดให้บริการลูกค้า ลูกค้าขับเข้ามาจอดในเต็นท์ สแกน คิว อาร์ Code สั่งอาหาร แล้วก็รอรับอาหารจากพนักงาน ส่งให้คุณก็ขับออกไปเลย
ครับ
นอกจากปรับเมนูแล้วเนี่ย ปรับราคาด้วยนะคะ ทุกเมนูขายราคาเดียว ยี่สิบ บาท
ฮะ
คือเจ้าของร้านบอกแบบนี้บอกว่าเป็นการโละวัตถุดิบก็ว่าได้ เพราะว่าสั่งมาแล้ว มีสต็อกแล้ว คำสั่งเนี่ยออกแบบกระทันหันว่าห้ามกินในร้าน ก็เลยบอกว่ายังไงต้องระบายวัตถุดิบออก ขายถูกดีกว่าปล่อยเสียทิ้งเอาไว้ คุณนิรุตบอกว่าเปิดร้านมา สาม ปีครั้งนี้ผลกระทบเนี่ยหนักสุด และเขาบอกด้วยนะคะว่ายกเลิกบุฟเฟ่ในรถไปเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าผิดหวัง เพราะว่าเป็นไอเดียที่ดีร้านอาหารอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้
อืม
หยุดไปก็ถือว่าเสียโอกาส ตอนนี้พยายามประคับประคองธุรกิจค่ะ มีพนักงานกว่า ยี่สิบ ชีวิตที่ต้องดูแลค่ะ
ทุกอย่างในเมนูครับจะเป็น ยี่สิบ บาทหมดเลย เดี๋ยวผมให้ดูครับ
ยี่สิบบาทหมดเลย แล้วเราจะทำแบบยี่สิบบาทนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
จนถึงจนมาตรการจะผ่อนคลายหรือว่าสั่งคลายล็อกบ้างครับ ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะมันมี
จนกว่าวัตถุดิบจะหมด
ใช่ครับ ประมาณนี้
ตอนนี้เหลือเยอะนะคะวัตถุดิบอะทำทั้งสองสาขาเลยใช่ไหมตอนนี้
จริงๆ ใช่ครับ ก็ทำต้องทำทั้งคู่ครับ แต่ถ้าสามารถอยู่ต่างจังหวัด
ทีนี้มาตรการต่างๆของภาครัฐเนี่ยนะคะ อย่างทางคุณนิรุตเจ้าของร้านอาหารบอกว่าก็อยากจะให้มีความชัดเจนนะ คือถ้าสั่งปิดไปเลยก็ได้ แต่ขอให้รัฐบาลเยียวยาตามสมควรก็จะดีมากนะคะ แต่ก็ยืนยันว่าวิธีการขายรูปแบบล่าสุดของเขาเนี่ยคือปลอดภัยแน่นอน อันนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากสั่งแล้วไปกินที่บ้านอะเนาะ
ใช่
อืมเขา
แค่ว่ามารับ
ครับ
มากินในรถตัวเองใช่ไหม
เองไม่ได้ให้ไม่ได้
ใช่
แต่ก็ไปห้ามอย่างเงี้ย
สั่งให้คนอื่นมารับอีกทีหนึ่ง
ผม ขออนุญาตพูดแทนเจ้าของร้านอาหารหลายๆท่านหน่อยละกันนี่พูดตรงๆเลยนะว่าคือรัฐเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะดิ้นรนมากเพื่อเอาลูกน้องกับเอาบริษัทเขาให้รอดอยู่เนี่ยแล้วก็พยายามสู้มาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงเนี่ยถ้ารัฐยังไม่ออกมาตรการอะไรมาเยียวยาผมว่าเจ๊งกันเยอะมากกว่านี้
อืมว่าไงฮะ
อืม
อีกมากๆเลยนะผมว่าถึงจุดแล้วล่ะที่ที่รัฐจะต้องมาดูแลเหล่าบรรดาพี่น้องร้านอาหารเยอะมากเนี่ยออกไอเดียอะไรมาที่ฟังดู
อืม อืม
safe ก็โดนปัดตกโดนปัดตกแล้วก็ให้เวลาในการปรับปรับปรับเปลี่ยนวันเดียวเปลี่ยนวันเดียวเปลี่ยนเขาบอกเขาเขาวางแผนแล้วเขาคิดอะไรไม่ไม่ไม่ทันหรอกเขาพยายามสู้ทุกอย่างแล้วใช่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 
อืมอืม คิดอะไรไม่ออกจริงๆนะฮะตอนนี้เงินในกระเป๋ามันไม่มีจริงๆนะครับ
มันไม่มีแล้วจริงๆแล้วเดี๋ยว
จะทำอย่างไรดี
ใช่ต้องฝากรัฐให้ดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วยแล้วกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ